สวัสดีครับผมแฟนเพจ Facebook และช่อง YouTube ดูดาวเดือนอ่านเรือนดวง กลับมาพบกันอีกนะครับผมกับคนลัคนาราศีมกรนะครับผม ประจำเดือนนะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คนลัคนาราศีมกรนะครับเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ทางด้านดาราศาสตร์นะครับซึ่งเหตุการณ์ทางด้านดาราศาสตร์นี้ก็จะส่งผลนะครับผมมาทางโลกนะครับก็จะเป็นวิชาที่เกี่ยวกับโหราศาสตร์ที่มาทำนายทายทักดวงชะตาของมนุษย์นะครับ เพราะวิชาโหราศาสตร์เนี่ยมีพื้นฐานว่าก็คือ เบื้องบนก็คือท้องฟ้าเป็นยังไงเบื้องล่างก็คือโลกมนุษย์ก็จะเป็นเช่นนั้นอันนี้เป็นปรัชญาของโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับผมนะครับผม โดยที่ เหตุการณ์ในเดือนครับผมมิถุนายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มิถุนายนนะครับผม หกสิบสี่เนี่ยก็จะมีเหตุการณ์ทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยนะครับผม อยู่สี่เรื่องครับผมคือหนึ่งนะครับผมดาวศุกร์นะครับ ศุกร์เนี่ยอยู่ราศีมิถุนนะครับผมนะครับ สองนะครับผมดาวพุธนะครับผม ดาวพุธนะครับ พักองศานะครับคือเดินถอยหลังนะครับเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ สามนะครับผม นะครับดาวอังคารนะครับผม อังคารอยู่กรกฎนะครับผม และสี่ครับพฤหัสนะครับผม เอ่อพฤหัสเนี่ยพักองศานะครับ ราศีกุมนะครับผมก็จะเป็นสี่เรื่องที่ผมจะเอามาพูดในวันนี้นะครับผมนะว่าจะส่งผลอย่างไรกับคนลัคนาราศีมกรนะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับผมนะครับ ดาว ศุกร์นะครับผมดาวศุกร์ ดาวศุกร์ เลขหกนี่แหละครับผมที่อยู่ราศีมิถุนนี่แหละครับผมนะ ก็นะครับผมดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาสู่ราศีมิถุนนะครับผมตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้านะครับเดี๋ยวขอเขียนก่อนนะครับ ดาวศุกร์มิถุนนะครับผม วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน พฤษภาคมนะครับผม พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ <coughs> โดยดาวศุกร์ที่อยู่ราศีมิถุนเนี่ยก็จะอยู่ในภพอรินะครับของคนลัคนาราศีธนูนะครับไอ้โทษทีครับราศีมังกรนะครับผม นะแล้วก็นะครับภพอริเนี่ยนะก็คือนะครับผมได้รับแสงจากดาวพฤหัสมานะครับผมนะพฤหัสเนี่ยส่งแสงไปภพที่ห้านะครับซึ่งพฤหัสตอนนี้ก็คืออยู่ราศีกุมนับไปห้าราศีนะครับก็จะเป็นราศีนะครับผมราศีมิถุนนะครับผมนะถามว่านะครับส่งผลตรงนี้เนี่ยมันมีผลยังไงบ้างนะครับผม ก็คือหนึ่งนะครับผมนะครับหนึ่งเลยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องดีนะครับผมหนึ่งก็คือ ปัญหานะครับนะครับผมปัญหาต่างๆเรื่องของหนี้สินนะครับผม หนี้สินนะครับแล้วก็สุขภาพนะครับผม การเจ็บป่วยนั่นเองนะครับก็ ตัวนี้เนี่ยจะเริ่มคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับประกอบกับนะครับผมนะดาวศุกร์ที่อยู่ตรงราศีมิถุนเนี่ยนะแล้วก็มีดาวพฤหัสที่อยู่ราศีกุมเนี่ย ทายได้เลยครับว่าการเงินของคนลัคนาราศีมังกรที่เคยมีปัญหาเนี่ย จะคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะครับผมนะคือนะครับผมนะครับเรื่องการเงินเนี่ยจะเริ่มนะครับดีขึ้นนะครับตั้งแต่ที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาคือวันที่ หก เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วจะดีไปถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับผม ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากนั้นเนี่ยพอดาวพฤหัสพักแล้วเนี่ยมันจะส่งผลเสียไหมคือมันไม่ได้ส่งผลเสียแต่ว่ามันจะเป็นการชะลอนะครับชะลอก็คือ จะทำให้เรื่องการเงินเนี่ยที่มันคิดว่ามันจะได้เนี่ยมันจะยืดออกไปเช่น คุณไปขอตกเบิกมาเนี่ยนะครับผมนะการตกเบิกเนี่ยอาจจะได้ประมาณสักเดือนตุลาคมนะครับประมาณนั้นนะครับผมนะครับ นะครับ สองนะครับ เรื่องของลูกน้องนะครับ ลูกน้องลูกน้องเนี่ยนะครับผมจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับผมนะแล้วก็ลูกน้องตรงนี้นะที่นำโชคนำลาภมาให้เนี่ย ครับผมจะเป็นเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญานะครับผมนะเรื่องของการค้าการขายนะครับผม เรื่องของการติดต่อนะครับผมนะแล้วก็บุตรบริวารนะครับใครมีปัญหาคดีความเนี่ยก็คือนะครับจะนะครับจะมีเหตุการณ์ที่คลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับผมนะคดีความเนี่ยอาจจะพลิกขึ้นมาคุณอาจจะมากลับมาชนะได้ด้วยนะครับผมนะสุขภาพที่เคยป่วยอยู่นะครับผมจะเริ่มดีขึ้นจะเจอหมอที่เก่งขึ้นนะครับผมนะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะครับผมนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วเรื่องของการงานก็จะ เริ่ม คลี่คลายและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีด้วยนะครับสำหรับคนลัคนาราศีมกรนะครับผม นะครับเรื่องที่สองนะครับปรากฏการณ์ที่สองก็คือดาวศุกร์ครับดาวศุกร์ที่ไอ้ตัวทีครับดาวพุธนะครับที่อยู่ราศีมิถุนนะครับผม นะก็ดาว พุธเนี่ยนะครับจะเดินถอยหลัง ไปเข้าสู่ราศี พฤษภนะครับซึ่งดาว พุธเนี่ยจะเดินถอยหลังเนี่ยครับผมคือจะเดินถอยหลังนะครับผม เข้าสู่ราศี พฤษภเนี่ยนะครับผมวันที่นะครับวันที่ ห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมซึ่งนะครับดาว พุธที่พักนะครับผม พักองศานะครับคือเดินถอยหลังนั่นเองนะครับผมเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยนะครับผม นะครับผม คือนะครับผมเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าเรื่องที่ดีเนี่ยมันจะมีการชะลอนะครับซึ่งนะครับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ในช่วงของวันที่ห้าเดือนมิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งดาวพุธที่พักองศาตรงนี้เนี่ยจะถอยเข้าไปเนี่ยหนึ่งก็คือนะครับจะส่งผลก็คือหนึ่งเลยนะครับผมนะครับหนึ่ง หนึ่งเลยนะครับผมเรื่องของการลงทุนนะครับเรื่องของการลงทุนนะครับ การลงทุนในช่วงนี้อาจจะมีการชะลอนะครับผมนะอาจจะมีการเซ็นสัญญาหรืออะไรต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการชะลอนะครับหรือว่ารอโครงการไปก่อนนะครับซึ่งนะครับ การชะลอหรือการรอโครงการตรงนี้ไปเนี่ยนะครับผมนะก็จะเริ่มคลี่คลายและเปลี่ยนแปลงทางที่ดีนะครับจะเป็นนะครับหลังวันที่ยี่สิบ สองนะครับ เดือนมิถุนายนถึงวันที่เจ็ดนะครับผมเจ็ดเดือนกรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ช่วงนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ดีนะครับผมในการที่จะลงทุนหรือทำอะไรรวมถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะครับผมนะครับการเสี่ยงโชคด้วยนะครับผม ช่วงนั้นนะการเสี่ยงโชคเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมนะครับช่วงระหว่างวันที่ยี่สิบสามเดือนมิถุนายนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับจะเป็นการเสี่ยงโชคนะครับเล่นหวยรวยเบอร์อ่ะผมไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่ครับแต่ว่า มันก็มีโอกาสที่จะลงทุนทำอะไรเพิ่มในช่วงนั้นที่ดีนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตกลงเรื่องของการค้าการขายนะครับผมในช่วงนั้นนะครับผมนะครับสองนะครับเรื่องบุตรนะครับอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรเช่นนะครับบุตรอาจจะสอบได้นะครับผมนะหรือบุตรเนี่ยอาจจะมีเรื่องข่าวดีมาสู่คุณนะครับผมนะครับ แล้วก็เรื่องของที่สามก็คือลูกน้องนะครับผมนะครับบริวารเนี่ยต่างๆเนี่ยก็ จะช่วยงานคุณค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะครับก็คนลัคนาราศีนะครับมังกรเนี่ยจะได้ลูกน้องดีแล้วก็ช่วยงานดีในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับแต่ว่านะครับช่วงเดือนนี้นะครับผมนะครับ ประมาณวันที่สิบนะครับสิบเดือนมิถุนายนเนี่ยก็จะเกิดสุริยคราสนะครับสุริยคราสเนี่ยก็จะไปที่ราศีพฤษภนะครับภพปุตตะแล้วก็ ราศีพฤศจิกนะครับภพลาภะเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยนะครับผมถ้าองศาดาวไปโดนใครเนี่ยนะครับผมนะครับก็จะทำให้นะครับผม ช่วงนั้นเนี่ยครับผมก็จะมีผลของคลาดเนี่ยส่งผลเสียนะครับซึ่งคลาดเนี่ยจะส่งผลเสียประมาณนะครับผมเต็มที่เลยก็จะเป็นประมาณหกเดือนนะครับผมแล้วก็คลาดเนี่ยจะส่งผลประมาณเดือนแรกเนี่ยประมาณเออ เยอะหน่อยครับแล้วแล้วก็ลองลงมาก็คือสามเดือนแต่หลังจากสามเดือนไปแล้วเนี่ยผมเห็นเท่าที่เห็นมาเนี่ยก็จะ ผลของคลาดเนี่ยก็จะส่งผลเสียน้อยลงนะครับผมนะครับ นะครับมาสู่เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ดาวอังคารนะครับผมอังคารเนี่ยครับผมอยู่ราศี กรกฎนะครับผมนะครับย้ายเข้ามาราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นวันที่นะครับ สองเดือนนะครับผมมิถุนายนถึงวันที่ยี่สิบนะครับเดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมซึ่งนะครับผม ดาวนะครับผมดาวอังคารที่ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผมมีมาตรฐานดาวเป็นนิดนะครับผมนะกำลังอ่อนแอแล้วก็นะครับผมมีบาปพระเคราะห์ก็คือดาวเสาร์เนี่ย เล็งไปนะครับผมคือส่องแสงไปภพตรงกันข้ามนะครับแล้วก็อยู่ในภพของปัตตนิแล้วก็ภพตนุนะครับคือจะส่งผลเสียนะครับมันมีอยู่สองเรื่องนะ สองเรื่องหลักๆเลยสามเรื่องหลักๆเลยคือหนึ่งนะครับผมนะครับให้ระวังเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็ อุบัติเหตุนะครับผม อุบัติเหตุนะครับสุขภาพเนี่ยก็คือการเจ็บป่วยเนี่ยแหละครับผม สองเรื่องคู่นะครับคู่ครองคู่หนี้คู่สัญญานะครับและหุ้นส่วนนะครับให้เราระวังว่าหุ้นส่วนเนี่ยจะมีปัญหาคู่ครองเนี่ยอาจจะมีการทะเลาะวิวาทหรือไม่เข้าใจกันนะครับผมสามนะครับเป็นเรื่องของครอบครัวนะครับผม ครอบครัวนะครับ บ้านแล้วก็รถนะครับอาจจะมี เรื่องที่ ต้องซ่อมแซมนะครับผมหรือญาติพี่น้องอาจจะมารบกวนนะครับ นะครับสี่ก็คือเรื่องของการงานนะครับผมเรื่องการงานเนี่ยก็จะมีผลนะครับ ทำให้เรื่องการงานตอนนี้ก็คืออาจจะการงานเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการงานในการทะเลาะวิวาทก็เป็นไปได้ดังนั้นเนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ยก็คือต้องใช้สติอา สตินะครับผมในการที่จะผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับแล้วนะครับผมเหตุการณ์ของดาวอังคารเนี่ยนะครับผม นะครับผมย้ายไปอยู่ราศีกรกฎเนี่ยนะครับผมจะมีเหตุการณ์ที่องศาดาวนะครับผมอังคารนะครับผม องศาดาวนะครับ คือนะครับผม อังคารนะครับผม อังคาร เล็งไปที่นะครับผมเสาร์เนี่ยก็คือนะครับผม จะอยู่วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเวลา ยี่สิบจุดศูนย์แปด น.นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น เอ่อเรื่องที่อาจจะมีเหตุการณ์รุนแรงนะครับแต่ว่าเกิดกับทุกคนทั่วโลกนะครับผมอยู่ที่ว่าองศาตรงนี้ไปโดนใครบ้างนะครับผมแล้วก็อังคารนะครับผม เล็งนะครับโทษทีครับฉากครับผม ฉากไปที่มฤตยูนะครับผม ดาวมฤตยูที่อยู่ราศีเมษนะครับผมวันที่ห้านะครับเดือนเจ็ดปีหกสี่นะครับผม เวลานะครับ แปดจุดสามเก้า น.นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมเหตุการณ์ที่สองเหตุการณ์ที่เหตุการณ์จะมีความรุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเดือนกรกฎาคมนี้เตือนก่อนนะครับ ว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นนะครับกับบุคคลทั่วโลกนะครับแล้วดวงชะตาใครเนี่ยมีดาวตรงนี้อยู่ก็อาจจะส่งผลหรือและได้รับผลผลกระทบที่รุนแรงด้วยนะครับผมเหตุการณ์ที่ สามนะครับผมจะเป็นเหตุการณ์ที่ดาวพฤหัสนะครับผม ที่อยู่รา ราศีกุมนะครับพบกระดุมพระเนี่ยก็คือมีพฤหัสนะครับผม พักองศานะครับผมนะครับพักองศานะครับก็จะส่งผลให้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเดือนหกนะครับปีหกสี่นะครับผม เดี๋ยวนะครับ ถึงวันถึงวันที่ สิบแปด เดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือนะครับผมจะส่งผลให้หนึ่งก็คือในเรื่องของการเงินนะครับผมเงินเนี่ยอาจจะมีการชะลอนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงิน อยู่ด้วยนะครับผมนะซึ่งจะพูดกันไปนะครับผมประมาณสักน่าจะเป็นประมาณเดือน สิงหากันยาเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเยอะมากขึ้นนะครับผมนะครับ นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยจะมีการชะลอนะครับผมนะครับเข้ามานะครับผมนะครับดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องของการเงินด้วยนะครับผมนะครับของคนลัคนาราศีนะครับผม ราศี มกรนะครับผม ก็ขอจบคนลัคนาราศีมกรไว้เพียงเท่านี้นะครับผมยังไง ก็เหมือนเดิมนะครับชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะครับผมคลิปดีๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์นะครับทายเป็นรายเดือนนะครับสิบสองราศีและก็ทายเป็นรายปีสิบสองราศีพร้อมทั้งมีความรู้โหราศาสตร์เด็ดโหราศาสตร์ให้มาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลาครับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม กด Subscribe และ กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนคลิปดีๆด้วยนะครับ